สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมาพาทุกคนไปเล่นแบบฝึกหัด Speed Picking โดยเราจะไล่อยู่ในสเกล C major นะครับโดยจะมี pattern การวางนิ้วดังนี้นะครับ แบบแรกนะครับ ก็คือใช้นิ้วชี้นิ้วกลางกับนิ้วก้อยนะครับ fret ที่ 8 นะครับ fret ที่ 5 fret ที่ 6 นะครับโดยเล่นโน้ตอย่างนี้นะครับ การเล่นมือขวาดีสลับนะครับ alternate picking ต่อมา fret ที่ 10 8 6 นะครับ ต่อมา 12 10 8 สุดท้ายนะครับ 13 10 12เล่นต่อกันแบบนี้นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ